จับตาอัจฉริยะไลฟ์สดเปิดช่องลับบนเรือพร้อมแฉตำรวจปลอมแปลงหลักฐานเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 21 มิถุนายนที่สน.พหลโยธินนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อหาในคดีที่ถูกตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยพันตำรวจโทพัชตะวงศ์ประนุชผู้รับมอบอำนาจแจ้งความดำเนินคดีในความผิด2ข้อหาคือดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานายอัจฉริยะกล่าวว่าวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาแจ้งความไว้แต่ที่ทราบวันนี้เขาจะแจ้งข้อหาตนไม่ได้เพียงแต่จะแจ้งข้อเท็จจริงให้ทราบแล้วปล่อยกลับบ้านอย่างที่ตนเคยบอกไปว่าคนที่มาแจ้งความไม่มีหลักฐานมีแต่จะโดนตนกระซวกตีเข่าตายคาที่อยู่แล้วตอนนี้อธิบดีอัยการภาคหนึ่งได้มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มในคดีแตงโมอีกหลายประเด็นนายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าซึ่งตอนนี้กำลังหาเรือสำรองอยู่เพราะเรือตัวจริงไม่กล้าแตะเพราะกลัวเจอคราบเลือดตนอยากฝากถึงผู้ประกอบการอย่าไปให้ความร่วมมือกับตำรวจเพราะอาจจะโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดทำอะไรตนรู้ตลอดเพราะมีสายอยู่ทั่วนายอัจฉริยะกล่าวอีกว่าโดยวันนี้ตนได้นำภาพที่ใช้แถลงข่าวเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาที่บอกว่าเวลา 22:18 น.เรือสปีดโบ๊ทอยู่ใต้สะพานสังฮีแต่ GPS ในเวลาเดียวกันเรือสปีดโบ๊ทไม่ได้อยู่ที่สะพานสังฮีจึงเป็นการแก้ไขเวลาตำรวจภูธรภาคหนึ่งทำหลักฐานเท็จส่วนที่ตำรวจบอกว่าแตงโมตกเรือเวลา 22:34 น. 14 วินาทีก็เป็นเรื่องเท็จแต่ข้อมูลที่ตนมีพบว่าแตงโมตกเรือเวลา 22:32 น. 5 วินาทีเพราะบนเรือสปีดโบ๊ทเหลือ 5 คนนายอัจฉริยะกล่าวว่าตนเป็นคนแรกเลยที่พูดว่าอัยการดาวอย่าพูดมั่วเพราะหากอัยการภาคหนึ่งมีคำสั่งให้สอบเพิ่มเติมและหากมีการแจ้งข้อหาใหม่จะเกิดความเสียหายต่อสำนักงานอัยการนนทบุรีถึงแม้ว่าตนจะฟ้องตรงแต่อัยการมีสิทธิ์ฟ้องร่วมกับตนได้ตนไม่ใช่ทนายความแต่แม่นกฎหมายมากกว่าทนายความทนายไฟแนนซ์คดีนี้ตนศึกษามาอย่างดีถึงได้ฟ้องตรงผู้ต้องหาไม่โดนของตนก็ต้องโดนของอัยการอย่าไปเข้าใจทนายไฟแนนซ์ผิดเพราะมันโง่ไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนิทานเรื่องยายแจ๋มยังมากล่าวหาตนนายอัจฉริยะกล่าวด้วยว่าคืนนี้เวลา 20 นาฬิกาจะเปิดช่องลับบนเรือให้ดูด้านขวามือบนเรือมีช่องลับตรงที่แซนนั่งก็มีช่องใหญ่บริเวณหัวเรือกลางเรือก็มีช่องเพราะตนเคยทำหนังสือถึงอัยการให้ตรวจสอบช่องลับนี้มีคราบเลือดอยู่ด้านขวาแต่ตำรวจไม่กล้าไปแตะเรือเพราะเดี๋ยวเจอคราบเลือดแล้วจะตกใจจึงต้องไปหาเรือสำรองถ้าตำรวจแน่จริงว่าโปร่งใสให้เอาเรือจริงมาตรวจสอบและคืนนี้ตนจะไลฟ์สดเปิดเรื่องช่องลับบนเรือด้วยซึ่งมีข้อเท็จจริงว่าเจ้าของอู่เรือเคยสาธิตเองว่าเรือลำนี้มีช่องลับอยู่ซึ่งเชื่อว่านี่ก็เป็นอีกประเด็นที่อธิบดีอัยการภาคหนึ่งสั่งสอบเพิ่มเพราะตนยื่นไปว่าให้ตรวจสอบหาคราบเลือดบนเรือที่อยู่ด้านขวาซึ่งมีช่องลับอยู่โดยนายอัจฉริยะยังได้เผยภาพหลักฐานอีก2ภาพที่ระบุว่าตำรวจมีการปลอมแปลงหลักฐานโดยภาพแรกเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สะพานสังฮี ในเวลา 22:18 นาทีซึ่งเห็นเรือลำเกิดเหตุแล่นผ่านแต่ข้อมูล GPS บอกว่าเรือลำดังกล่าววิ่งอยู่ที่วัดจันทร์ซึ่งเป็นการแก้ไขเวลาส่วนอีกภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในเวลา 22:32 นาที 5 วินาทีซึ่งนายอัจฉริยะบอกว่าจากการวิเคราะห์แสงและเงาจะเห็นคนบนเรือเหลือเพียงแค่5คนดังนั้นแตงโมจึงตกเรือไปก่อนหน้านี้จึงไม่ตรงกับเวลาที่ตำรวจแถลงข่าวว่าแตงโมตกเรือตอน 22:34 นาที 10 วินาทีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ